ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่จะทำยังไงดีครับเนี่ยเมื่อตำรวจมากลายเป็นผู้ร้ายซะเอง ทุกคนครับดูคลิปนี้ให้จบคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้19กรกฎาคม67กรณีที่ชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาค 5เอาหมายค้นศาลจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจค้นห้องพัก2จุดครับในพื้นที่ตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่1จุดและอีกจุดหนึ่งเป็นห้องพักอยู่ในตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่แล้วไปเจอของกลางเช่นเครื่องแปลงสัญญาณโทรศัพท์แบบใส่ซิมการ์ดหรือว่าซิมบ็อกซ์12 เครื่อง เครื่องสำรองไฟเราเตอร์อินเทอร์เน็ตและก็โทรศัพท์มือถือนะครับจับกุมตัวผู้ต้องหาได้4คนเป็นผู้ชาย1ผู้หญิง3ครับผู้ชายคือนายธีรวัฒน์อายุ22ส่วนผู้หญิงที่เหลือเป็นชาวไทย2คนและชาวเมียนมาอีก1คนชาวไทยคือนางสาววนัชพรอายุ26และนางสาวสุวรรณลักษณ์อายุ25ส่วนหญิงชาวเมียนมาอายุ25ปีนะครับนำตัวทั้งหมดส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วต่อมาครับชุดสืบภาค 5 ขยายผลการจับกุมและพบว่าพ่อของผู้ต้องหาคือพันตำรวจโทบัณฑิตคนการสารวัตรอำนวยการสภ.หางดงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้บงการติดต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์และให้ลูกเนี่ยไปชวนผองเพื่อนมาร่วมกันดูแลระบบเจ้าหน้าที่ก็เลยออกหมายจับจากศาลเชียงใหม่ฮะ ทางพันตำรวจโทบัณฑิตนั้นลาราชการและตอนนี้รู้ตัวแล้วนะครับว่าถูกออกหมายจับ เห็นว่าติดต่อจะขอมอบตัววันจันทร์ 22 กรกฎาคมนี้เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าครับว่าเจ้าตัวจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันหน่อยครับดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะฮะ